อนฮ้อนแห้งใส่หมวก บรรยากาศหน้าเซเว่นทุกคนค่ะ อ้าวปิดนี่หว่า ร้านปิดทุกคน ไปเซเว่น ร้านปิดว่าจะมาซื้อ
เปิดตอนตอนบ่ายบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ
ไก่ย่าง ฮะ เขาบ่เปิดหรอกลูกถ้าเขาได้ปิดแล้ว เขาไม่เปิดแน่นอน
เอาแล้ว อุ้ยทำไมตึกมันสูงอ่ะ
ไปไป
เนี่ยเหรอแผ่นดินไหว
เออเออเข้าเซเว่นเลยจ้า
อืม
เข้าเซเว่นเลยจ้า
เข้าเซเว่นแล้วห้ามออก
เซเว่นมาแล้วโอ้เย็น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 เอายังลูก ไปเอาข้าวกล่องไป เอาข้าวกล่องเลยพิซซ่าอยู่ใส่เนาะ
พิซซ่าเหรอ
อืม
พิซซ่าที่ไม่บอกบอก
พิซซ่าพิซซ่า
ไม่สิไม่อยากให้เราจงเอาเท่าที่เราจะ
เอาแล้วพอลูกได้อะไรจ๊ะ ได้ข้าวซอยบ่ ได้แล้วพี่น้องย่างไปละพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่านี่พ่อใหญ่ว่ามันแซ่บสาวเดือนสิเอาไปอันนึงนะ พิซซ่าผักขมนะคะ อันนี้คือพิซซ่าอบชีส ชีส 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 เอาสองอัน อันสองอัน น้อยๆย่างไปทางไหนละเนาะ หาน้อยๆก่อน น้อยมาแล้วลูก เออ มามา
อันนี้สิบสาม
เออ ไป
อันนี้ยี่สิบหก
อันนี้เอาอันนี้ติ มันเผ็ดนะ เอาบ่นะ
เอาเอา
เอากินให้
อันนี้สิบสาม
กินให้เบิดเด้อ
อืม
มันอยากเผ็ดจักหน่อย มันเป็นอันข้าวซอยมัน
อันนี้ราคา
ข้าวซอยหรือว่าอะไรลูก
นะ
เออ ข้าวซอยไก่
ใช่คล้ายๆไทย
อืม
ค่ะลูกค้าวางข้าวของได้นะคะ
วางเลยจ้า
คะมีเอา member ไหมคะ
มีค่ะ
เอา member ได้เลยจ้าเวฟไหมคะพี่รับถุงเลยไหม
เอาถุง อ่ากดผิดโอเค